นี้เนี่ยฟ้าจะพาทุกคนนะคะทำบัตรตัวแทนจำหน่ายนะคะ เป็นแบรนด์สินค้าของตัวเองเลย ซึ่งขั้นตอนในการทำเนี่ย จะพาทำค่อยๆทำทีละ step ทีละขั้นตอนนะคะ มันอาจจะมีความซับซ้อนกันบ้างในบางอย่างนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละขั้นตอนนะคะ ยังไงไปเจอกันในคลิปค่ะ
ขั้นตอนในการทำบัตรตัวแทนจำหน่ายนะคะ วันนี้เราจะใช้แอปพลิเคชัน ibispaint นะคะ ใครเปิดเข้ามาแล้วก็ไปที่แกลเลอรี่ของฉัน ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปแปรงพู่กันเนี่ยค่ะ คลิกเข้าไป ตรงนี้นะคะมันจะเป็นผลงานที่เราเคยทำมาแล้ว แต่ถ้าใครเปิดมาใหม่ตรงนี้จะยังไม่มีนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกัน โดยที่มาตรงมุมด้านซ้ายสุดตรงนี้นะคะ ที่เป็นเครื่องหมายบวกกดนะคะ ตรงนี้จะเป็นการเลือกหน้ากระดาษนะคะ เราอาจจะใช้ขนาด 1,200 คูณ 1,200 ก็ได้นะคะ เป็นขนาดของการโพสต์ใน Facebook นะคะ กดตกลง ลองใช้นิ้ว 2 นิ้วนะคะ ย่อดูเห็นไหมคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือจัตุรัสนะคะ หรือเขาเรียกว่า 1 ต่อ 1 นั่นเอง โอเค หลังจากนั้นทำยังไง ไปที่ layer ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป อันนี้เขาเรียกว่า layer ให้เราไปเพิ่มรูปสินค้าของเราก่อน โดยไปที่ตรงรูปกล้องเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้ามันช้าก็มาตรงขีดตรงนี้นะคะ กดขีด 3 ขีดนี้แล้วก็ไปที่รูปสินค้าของเราที่เราเก็บไว้นะคะ ไปที่แกลเลอรี่หรือไปที่ Drive หรือไปที่ Photo แล้วแต่นะคะ ว่าเราเก็บภาพไว้ที่ไหนนะคะ แกลเลอรี่นะคะ ฟ้าจะพาทำภาพนี้นะคะ คลิกเข้าไป นี่คือภาพสินค้าที่ฟ้าตัดพื้นหลังเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะต้องตัดภาพพื้นหลังให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราจะมาทำบัตรตัวแทนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ฟ้ายกตัวอย่างมาเฉยๆเท่านั้นนะคะ วิธีการทำยังไงต่อ กดเครื่องหมายถูกด้านล่างมุมขวาตรงนี้ค่ะ สีเขียวเนี่ยค่ะ กด แล้วก็กดยกเลิก ได้แล้วเนาะ ทีนี้เราจะดูดสี ใช้นิ้วกดเครื่องหมายพวกเครื่องมือนี้ลงก่อน เอานิ้วของเรานะคะ ถ้าตรงนี้มันเป็นแปรงสีอยู่ เราก็ใช้นิ้วของเรามาจิ้มที่รูปผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ เห็นไหมมันจะขึ้นสีมาแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เราเลือกหาสีที่เราจะทำเป็นพื้นหลังนะ ก็คือเอาสีอ่อนสุดละกัน สีนี้นะคะ แล้วก็ยกนิ้วขึ้น ตรงนี้มันก็เปลี่ยนให้แล้ว ถ้าตรงนี้มันยังไม่สุด 100% ตรงนี้นะคะ ให้เลื่อนให้เต็มตรงนี้นะคะ ต่อไป ไปตรงที่ layer ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ layer ที่ 2 ถ้าใครอยู่ที่ layer ที่ 2 ให้ใช้นิ้วไปกดที่ layer ที่ 1 ปึ๊บ เห็นไหมติ้งมันขึ้นเป็นสีน้ำเงินขึ้นมา แสดงว่าเราอยู่ที่ layer ที่ 1 แล้วนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะเทพื้นหลังให้เราไปปิดรูปสินค้าก่อน เห็นลูกกระตาตรงนี้เนาะ กดนะคะ เห็นไหมสินค้าหายแล้ว เราดูตัวอย่างตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ layer ที่ 1 นะคะ เลข 1 กด move ลงนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องมือตรงนี้ จากแปรงพู่กันกดค่ะ ไปเลือกถังสี เห็นเป็นรูปถังสีนะคะ กดนะคะ เห็นไหม เปลี่ยนให้แล้ว ต่อมาเราก็ใช้นิ้วของเรามาแตะตรงนี้เลยค่ะ ปึ้ง เห็นไหมคะ มันก็เป็นสีชมพูตามที่เราเลือกแล้วนะคะ ทีนี้ ต่อมาเราจะสีชมพูมันจะเข้ากันกับสีขาวนะ เราใส่พื้นสีชมพูไปแล้ว ต่อไปเวลาการทำงานทุกครั้งเราจะต้องเพิ่ม layer นะคะ เพื่อเป็นการง่ายต่อการแก้ไขนะคะ มาที่ layer กด ตอนนี้มี2 layer ใช่ไหมคะ layer สินค้า layer พื้น ทีนี้เราอยู่ที่ layer ที่ 1 อยู่ เรามาบวกกดบวกตรงนี้นะคะ กด นี่ layer เพิ่มขึ้นมาละ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ layer ที่ 2 นะคะ เราจะ เพิ่มสีนะคะ โดยการที่จะทำเป็นแบบเป็นเหมือนพื้นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาเปลี่ยนสีก่อนกดตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ถ้าเป็นลูกวอขออภัยวงล้อแบบนี้ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมตรงกลางแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนตรงนี้ก่อน ไปดูตรงนี้ก่อน สามเหลี่ยมมุมเขาเรียกอะไรเนี่ย ลูกศรเฉียงเฉียงเขาเรียกอะไร มีสีขาวกดสีขาว เรียกผิดเรียกถูกนะคะ ขออภัยด้วย <laughs> แล้วก็ เอาลงนะคะ เราจะใช้สีขาว ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเครื่องมือ ตรงนี้ถังสีเปลี่ยนเป็นแปรง เป็นแปรงแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นแปรงแล้ว ต่อไปเรามาเปลี่ยนชนิดของแปรงตรงนี้กดนะคะ เราจะเลือกแปรงแบบ ปากกา marker แบบแข็งเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ กดนะคะ เห็นไหม มันขึ้นคำว่าปากกา marker แบบแข็งนะคะ เพิ่มความหนาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกวิธีการหนึ่ง เดี๋ยวฟ้าจะบอกว่าทำไมไม่ต้องหนานะคะ กดลง แล้วก็มาตรงนี้รูปมือนะคะ พอดีว่าแล้วก็ คือฟ้าจะพาทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมง่ายๆนะคะ มาดูเครื่องมืออุปกรณ์การวาด ให้กดรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ กดนะคะ แล้วคำว่าพื้นรูปนะคะ ตัวนี้พื้นรูปให้กดเปิด ที่กดเปิดพื้นรูปเพราะว่าเราจะได้ไปดึงภาพสีขาวเนี่ยค่ะ เห็นไหมมันจะขึ้นมาว่าสีพื้นรูป ให้เรากดตรงสีแดงๆเนี่ยค่ะ กดนะคะ ถ้าใครขึ้นมาแบบนี้ให้ไปตรงที่มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ กดนะคะ แล้วเราก็ไปกดเลข ขออภัย ไปกดที่เป็นสีขาวกดนะคะ เห็นไหมสีขาวมาแล้ว แล้วเอานิ้วแตะข้างนอกตรงไหนก็ได้นะคะ เครื่องมือจะได้หาย ทีนี้เราเลือกแล้วสีขาว ตรงนี้ก็สีขาวนะคะ ใช้นิ้วของเรานะคะ ลาก เห็นไหมมันจะขึ้นเหมือนเป็นเส้นประตามนิ้วที่เราลาก นี่ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้แล้ว ทีนี้มาดู layer นะคะ เห็นไหมคะ layer มันจะเป็นสีขาวแบบสีขาวแท่งตรงอย่างเงี้ยค่ะ สีขาวแนวตั้ง แล้วก็ทับอะไรคะ ทับพื้นสีชมพูที่เราลงไปก่อนหน้านี้ นะคะ ลองกดรูปสินค้าลูกตาเห็นไหม สินค้าทำให้มีความเด่นขึ้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเลื่อนรูปสินค้าให้มันย่อลง แล้วก็ใช้นิ้วของเรามาแตะที่รูปสินค้า layer ที่3 เห็นไหมคะ มันจะเป็นสีน้ำเงินขึ้นมา ทีนี้วิธีการย่อสินค้าเราก็ต้องไปที่เครื่องมือเคลื่อนย้าย ก็คือตรงนี้ที่เป็นเหมือนกากบาทเนี่ยค่ะ นะ เหมือนกางเขนเนี่ยค่ะ กดนะคะ นี่ แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมี ชนิดของ การ เขาเรียกอะไร เคลื่อนย้าย เปลี่ยนแปลงรูปภาพนะคะ เราไม่ต้องไปกด2อันนี้ เรามากดตัวนี้ที่มันเป็นรูปลูกศรโค้งเนี่ยค่ะ ให้กดเป็นสีน้ำเงิน พอกดแล้วเนี่ยมันจะสามารถหันไปทางนี้ก็ได้ หันไปไหนได้ 360 องศาเลย แต่ถ้ามันไม่มีล่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ กดแป๊บหนึ่ง ถ้าตรงนี้มันเป็นสีขาวแบบตอนแรก เห็นไหมคะ เราจะหันไปทางซ้ายหันไม่ได้ หันขวาหันไม่ได้นะ เคลื่อนย้ายแค่ได้อย่างนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่ต้องการให้สินค้ามันเป็นหมุน 45 องศาก็ไม่ต้องไปกด ก็ไม่ต้องไปกดอันนี้นะ แต่ถ้าใครอยากให้หมุนหน่อยก็กดนะคะ เห็นไหม มันก็จะหมุนตามเราได้ แบบนี้นะคะ สมมุติ ต่อไปกดเครื่องหมายถูก ทีนี้ฟ้าอยากได้ภาพสินค้าตัวนี้อีก วิธีการไปที่ layer ไปที่รูปสินค้านะคะ อันนี้นะ เห็นไหมรูปสินค้า กดอยู่ตรงรูปสินค้านะคะ แล้วก็มาตรงนี้รูปบวกเป็นกระดาษซ้อนทับกันตรงนี้นะคะ อันนี้ กดนะคะ แล้วก็กดคำว่าคัดลอก layer กดค่ะ ทีนี้มันเป็นรูปภาพมันทับกันอยู่นะคะ ยังไม่เห็น เราไปกดตรงคำว่าเครื่องมือเคลื่อนย้ายตัวนี้ค่ะ มันไม่มีคำนะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์ให้เราเหมือนกากบาทเนาะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร กางเขน กดนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วของเราประแตะรูปสินค้าเลื่อนออกนะคะ แตะเห็นไหมคะ ภาพที่ Copy ออกมาแล้ว ทีนี้มันยังหมุนไปทางอื่นไม่ได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ มาตรงรูปเคลื่อนย้ายตัวนี้ แล้วกดสีขาว แล้วเราหมุน เห็นไหมคะ ได้แล้ว ได้แล้วเรียบร้อย กดเครื่องหมายถูก ต่อไปทำยังไงต่อคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาใส่สีเข้มตรงนี้ด้านบนนะคะ เป็นสีชมพูเข้มหน่อย มาตรง layer ก่อน การทำงานทุกครั้งเราจะต้องบวก layer ทุกครั้งนะคะ กดบวก layer อันนี้นะคะ กากบาท เครื่องหมายบวก ไม่ใช่กากบาท เครื่องหมายบวก บวก เห็นไหมคะ เป็น layer ที่ 5 แล้ว กด move ลงค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเลือกสีนะคะ กดนะคะ เดี๋ยวขอกดแช่ก่อน จะได้ดูเป็นสี สีนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันอยู่ตรงนี้แล้ว สี กดถังสีตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มความเข้มให้สีชมพูมันเข้มขึ้นมาหน่อย เรากดตรงนี้นะคะ เพื่อง่ายว่าให้มันอยู่ในรูปแบบนี้ เพราะว่าเราจะได้เพิ่มความเข้มของสี เราจะตรงสี่เหลี่ยมข้างในบอกแล้ว เคยบอกแล้วนะคะ คือการเพิ่มความเข้มความจางของสี ส่วนข้างนอกก็คือสีที่เราเลือกเนาะ ตอนนี้เราจะมาเพิ่มความเข้มตามชอบนะคะ จะหันไปทางไหนก็ได้เข้มแบบขนาดนี้ไหมนี่เห็นไหมมันจะเข้มตามออกแดงไปเลย เข้มขนาดไหน สมมุติเข้มประมาณนี้ ถ้าเราอยากเก็บภาพ ขออภัย ถ้าเราอยากเก็บสีเราก็กดแช่ตรงนี้นะ กดนิ้วแช่ เห็นไหมมันขึ้นมาแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็เอาไปวางค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้แล้ว ต่อไปกด move หรือเอานิ้วไปกดตรงไหนก็ได้ข้างนอก ต่อไปเราก็มา เราได้สีแล้วนะคะ เราได้สีแล้วก็คือสีชมพูเข้มขึ้นมาหน่อย แล้วเราก็มาตรงนี้รูปมือตรงนี้นะคะ แล้วไปตรงรูปสี่เหลี่ยมได้แล้ว เราก็มาเปลี่ยนสีพื้นรูปกดนะคะ แล้วเราก็ไปกดสีที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เนี่ยสีนี้นะคะ ได้แล้ว เอานิ้วแตะข้างนอก เห็นไหมคะ สีเหมือนกันแล้วเนาะ ทีนี้เราใช้นิ้วของเราลาก เห็นไหมคะ ลากไปก่อนเลย เดี๋ยวเราย่อขนาดได้นะคะ เราได้แล้วสีนี้สวยไหม ถ้าเราคิดว่าโอเคถูกใจก็มาตรงที่ layer เราจะได้ปรับขนาดนะคะ อยู่ที่ layer ที่ 5 แล้วเราก็มากดตรงนี้ เปลี่ยนรูปร่าง เครื่องมือเปลี่ยนรูปร่าง กดนะคะ ต่อไปทำยังไงต่อ มาตรงนี้นะคะ รูปแบบมุมมองที่เป็นรูปแบบตารางแบบเหมือนทุ่งหญ้าเนาะ เวลาเราวาดทุ่งนาทุ่งอะไรเงี้ย เราก็จะวาดลักษณะประมาณนี้ ตารางอันนี้ กดนะคะ มันจะขึ้นเป็นตุ่มๆแบบนี้เห็นไหมคะ จุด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 สีน้ำเงิน แล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะ ลากให้มันเท่ากับขนาดของตาราง ขนาดของเส้นเนี่ยค่ะ มันไม่เต็มแล้วก็อันนี้ขึ้นมาหน่อย โอเค เห็นไหมคะ ได้แล้ว แล้วเราก็มากดเครื่องหมายถูกด้านล่างนะคะ กด ดู ทีนี้วิธีการบางทีสีชมพูเนี่ยมันไปโดนสีขาว ตอนนั้นวิธีการนะคะ ถ้าเราอยากให้สีชมพูมันอยู่ข้างล่างสีขาว เราก็ไปที่ layer ที่ 5 ไปที่ layer ที่ 5 ก่อน แล้วเอาสีชมพูเนี่ยลากลงมาให้อยู่ข้างล่างเส้นสีขาว เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้มันก็ดูเนียนกริบเลยเห็นไหม พอเข้าใจ layer ไหมคะ layer ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราอยากให้อะไรมันอยู่บนด้านไหน มันอยู่บนอะไรเนี่ย เราก็เอาสินค้าตัวนั้นหรือภาพนั้นอยู่ด้านบนของภาพอื่นๆ แค่นั้นเองนะคะ